รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
Vietjet Enjoy flying.
Best International Travel and Agency.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันทึกท่องเที่ยว พบกับบุ๋มกุญชลี เช่นเคยทุกวันเสาร์นะคะ และสัปดาห์ที่แล้วนะคะ บุ๋มพาคุณผู้ชมไปเที่ยวประเทศเวียดนามเหนือที่เที่ยวมีมากมาย
ค่ะ
เรามาต่อกันที่สัปดาห์นี้ และวันนี้เราอยู่กับไกด์ที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ ขอต้อนรับน้องเต่า
สวัสดีค่ะพี่บุ๋มสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะเต่าวรัญญาค่ะ หัวหน้าทัวร์จากบริษัท Best International ค่ะ วันนี้เช่นเคยค่ะ ยังอยู่ที่ซาปาและเต่าก็จะนำพาพี่บุ๋มขึ้นไปที่หลังคาอินโดนีเซียหรือว่าเทือกเขาฟันซีปันค่ะ
อ๋อภูเขาฟันซีปันเนี่ยถือว่าเป็นภูเขายอดฮิต เวลาเรามาซาปาเนี่ยพลาดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดมาซาปาแล้วไม่ได้ขึ้นเขานี้ เหมือนมาไม่ถึงค่ะ สมัยก่อนก็ยังมีแค่กระเช้า ตอนนี้มีรถรางด้วยนะคะ
อ๋อ
ที่จะพาชมบรรยากาศสวยๆสองข้างทาง
ค่ะ
จะบอกว่าเวียดนามนะเขาปรับปรุงและเขาก็มีการสร้างกิมมิคใหม่ๆขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมาก
เปลี่ยนไปเยอะมาก
แล้วที่สำคัญตอนที่มาเนี่ยอากาศดีด้วย
ใช่ค่ะ
เย็น
อากาศกำลังดีมีนาข้าบันได ช่วงกลางวันมีแดดตกกลางคืนอากาศหนาวเย็น อันนี้ถือว่าเป็นเมืองแห่งความโรแมนติกแห่งเมืองหนึ่งเลยค่ะของเวียดนาม
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์ฟันซิปัน
ใช่ค่ะ
นะคะ และเดี๋ยวน้องเต่าจะพาพี่แล้วก็คุณผู้ชมไปเที่ยวที่ฟันซิปันกัน
ใช่ค่ะ เราไปขึ้นกระเช้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะจุดที่จะพาพี่บุ๋มมาขึ้นรถราง
จุดแรก
จุดแรกก่อนที่จะไปต่อที่กระเช้ากันนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยเคยมาก่อนโควิดนะจะมีรถรางแล้วแต่ว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนไปเพราะตอนนั้นน่ะยังไม่มีดอกไม้เยอะขนาดนี้
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เห็นไหมน่ารักไหมคะตอนนี้คันหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณสัก 40-50 ท่าน
โอ
นะคะอันนี้จะนั่งไปก่อนแต่ว่ากระเช้าเนี่ยกระเช้าหนึ่งจะได้ประมาณ
้
20-30 คนประมาณนี้
อ๋อไอ้รถรางแล้วก็ไปต่อกระเช้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
เอาละไปกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปรถรางกันค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะบนฟานซิปันตอนนี้เราอยู่ในเขตของวัดข้างบนมีวัดด้วยและข้างหลังเราตอนนี้พี่บุ๋มมีองค์พระใหญ่แต่ว่าเมฆหมอกตอนนี้นะคะได้บดบังองค์พระใหญ่ไปซะก่อนแล้วเพราะตอนนี้อากาศ 17 องศาหนาวไหมคะ หนาวเนี่ยอากาศดีมากๆคุณผู้ชม
หนาว
สิ่งนี้ช่วยได้
อะไรคะ
ถ้าเกิดท่านไหนขึ้นมาแล้วหิวข้างบนมีป๊อปคอร์นมีไส้กรอกมีคาเฟ่คนไหนรู้สึกว่าขึ้นมาแล้วอุ๊ยอากาศหายใจน้อยไม่ต้องกังวลนะคะผู้สูงอายุ
อร่อย ไม่มีกิจกรรมไง
มีกิจกรรมมีที่ให้นั่งรอถ่ายรูปยังเห็นวิวอยู่นะคะ
และแน่นอนว่าข้างบนขึ้นมาแล้วโอ้โหมัน
จะบอกว่าอันนี้พี่บุ๋มว่าพีคแล้วนะข้างบน
สวยนะ โอ้คิดว่าพีคแล้วเพราะว่าเราเห็นพระใหญ่ไง
ยังค่ะจากนี้มีบันไดอีก600ขั้นให้คุณผู้ชมได้ไปพิชิตคุณผู้ชมเท่านั้นเราไม่พิชิตเพราะเราจะนั่งรถรางขึ้นไปนะคะ
ทำไมบอกอย่างนี้ล่ะ
เอาเราไม่ไหวจริงๆเพราะคุณ
เต่าลองเต่าเป็นไกด์เต่าก็ต้องเดินดิ
เดี๋ยวหนูซื้อตั๋วให้นะคะไป
ฮะ
<laughs> เราไปรถรางกันดีกว่าค่ะ
โอเค
ว้าว
โอ้
พามาถึงแล้ว
มาถึงแล้วนี่เลยสัญลักษณ์
เสร็จแล้วตรงนี้
ของฟันซิปัน
ถูกต้องค่ะจุดสูงสุดเวลาที่ใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้เป็นสิ่งยืนยันว่าฉันมาถึงแล้วหลังคาอินโดจีนแต่อันนี้มันอันใหม่
โอ้ย
ถ้าเป็นอันเก่าโบราณอยู่ทางด้านบนนะจะเล็กหน่อยจะเล็กหน่อยวันนี้เราก็เลยเอาใหญ่ๆนี้ให้ท่านได้เห็นเลยพร้อมกับธงเวียดนาม
อันนี้อันใหม่เมื่อกี้ที่เราเห็นนี่คืออันเก่าถูกปะ
ถูกต้องค่ะอันแรกเริ่มแต่ว่ามันเล็กไป
3,143 เมตรนะคะอันนี้ก็สูงที่สุดแล้วและเราก็พิชิตเขาฟานซิปันเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องค่ะหนึ่งครั้งในชีวิตห้ามพลาดกับการมาเที่ยวซาปาเวียดนามเหนือค่ะ เหมือนมีเขาเรียกว่าเป็นรูปปั้นนะคะต่างๆให้เราได้กราบไหว้เคารพเพราะว่าเวลาที่เราขึ้นมาเนี่ยเราขึ้นมาเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยแล้วพี่บุ๋มแล้วก็จะต้องควบคู่ไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
สวยมากสวยและสงบ มีพลัง
ค่ะ
รู้สึกมาแล้วก็ อยากขึ้นมานั่งสมาธิ สวดมนต์
เป็นแหล่งรวมพลังนะเหมือนกับเราได้ขึ้นมาสวดมนต์บนสวรรค์เลย
ใช่ ค่ะและที่นี่ก็ถึงแล้ว วัดบนฟันซิปันนะคะ ที่นี่ก็คือพระใหญ่
ใช่ค่ะด้านหลังของเราก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่สามารถที่จะมาแวะกราบสักการะขอพรกันได้นอกจากนั้นแล้วค่ะการที่มีการสร้างพระใหญ่ไว้ที่เนี่ยไม่ได้สร้างไว้แบบธรรมดานะคะพี่บุ๋มแต่ว่าสร้างไว้นี่คือใหญ่ที่สุดในเวียดนาม
อ๋อเพราะ โห
อยู่ที่นี่
องค์นี้เหรอ
ใช่ค่ะความสูงขององค์พระเนี่ยคือสูงอยู่ที่ 21.5 เมตรเอาแค่เฉพาะองค์พระเท่านั้นแล้วก็สร้างด้วยทองแดงทั้งองค์แล้วก็เขาบอกว่าของเวียดนามเนี่ยสวยที่สุดมีรายละเอียดและวิจิตรงดงามที่สุดในประเทศเวียดนามภายในนั้นมีประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำด้วยพระบรมสารีริกธาตุด้วยค่ะ
ค่ะ เข้ามาด้านในของใต้ฐานองค์พระใหญ่ข้างตรงนี้เป็นอะไรคะน้องเต่า
ฐานองค์พระใหญ่ ค่ะ ที่นี่จะมีพระพุทธรูปทองคำประดิษฐานอยู่ทางด้านในพร้อมกับมีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วย
อ๋อ
นะเอาจริงๆแล้วเต่ามองว่าที่นี่เนี่ยมีการประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำลองเหมือนกับว่าเราอยู่บนสวรรค์จริงๆเห็นไหมคะตั้งแต่เจ้าแม่กวนอิมก็อยู่ที่นี่พระบรมสารีริกธาตุก็เป็นตัวแทนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
อ๋อ
นี่เลยอยู่ทางด้านในเห็นไหมคะพี่บุ๋มเดี๋ยวเรามาขอพรกันสักนิดนึงแล้วกันไหนๆก็มาแล้วนะคะ
สนับสนุนโดย
ความอร่อย สดชื่น น้ำผลไม้เมจิกฟาร์มเฟรช
Best International Travel and Agency.
บ้านระเบียงขาว
น้องเตา
ว่าไงคะพี่บัว
เตาเตาเตา เอาล่ะเที่ยวกันอิ่มแล้วจากบนยอดเขาฟันซิปันนะคะได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวเยอะหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะแล้วก็ไป
ค่ะ ค่ะ พระองค์พระใหญ่
พระใหญ่และพระเจ้าแม่กวนอิม
มีพระบรมสารีริกธาตุด้วย
แล้วก็ไปจุดสูงสุดที่เป็นสัญลักษณ์ของฟานซิปัน
ถูกต้องค่ะหรือว่าหลังคาอินโดจีนนั่นเองค่ะ
แล้วก็ได้นั่งรถรางสองรอบเลย
ใช่ค่ะ
ได้นั่งกระเช้าและแน่นอนถ้ามาที่ฟันซิปันนะคะรับรอง ไม่ผิดหวังเลย
ค่ะ
เพราะท่านจะได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็น
ไม่อยากให้ทุกท่านนะคะพลาดโปรแกรมนี้เลยต้องไปกับใครคะ
ไปกับเบส <laughs> Best International ค่ะ
เอ้ย ไปเลยค่ะวู้ฮู้
น้องเต่าคะ
ค่ะพี่บุ๋ม
ตอนนี้เราอยู่กันที่
อยู่ในเทือกเขาฮวางเลียนเซิน
ซ้อมนานไหม
ซ้อมเมื่อกี้
และด้านหลังนี้ก็คือ
กูออกเสียงผิด นี่คือสะพานมังกรเมฆหรือสะพานกระจกแห่งเวียดนามเหนือค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราจะต้องอันนี้ก็คือลิฟต์
นี่เราจะต้องขึ้นลิฟต์ไปลิฟต์นี้เป็นระยะทาง300 เมตรขึ้นไปทางด้านบนนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เราไปจากที่ฟันซิปันมาแล้วนะ 3,100 กว่าเมตรใช่ไหมคะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
สะพานนี้ 2,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล
ก็ถือว่าสูงอยู่แหละ
สูง
ไม่เป็นไรเป็นสะพานกระจกใช่ไหมแห่งแรกในเวียดนาม
ใช่แล้ว ถูกต้อง
เต่าขึ้นไปเดี๋ยวพี่ลองล่าง
ไม่ได้เป็นพิธีกรคู่
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่ว่าคนที่กลัวความสูงก็จะไม่ว่าเลย
เป็นสิ่ง ทุกคนก็ติดตามคุณเขาดูรายการนี้
ไม่ติดตามอาทิตย์เดียวไม่เป็นไร
ที่นี่นะคะเป็นที่ที่พี่บุ๋มรอคอยมาทั้งชีวิต
เรากลัว
ไม่ได้ได้เวลาแล้วที่เราจะต้องขึ้นไปแดดกำลังมา
ไม่รู้ มีผ้าปิดตาไหม
ไม่มีไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลย
อ่ะโอเคไปพร้อม
สู้ค่ะ ท่านไหนที่เคยไปที่จางเจียเจี้ยมาแล้วก็ต้องมาที่นี่ เพราะว่าที่นี่เป็นสะพานกระจกแห่งแรกของเวียดนามและยาวที่สุดในเวียดนามด้วย แต่กระจกก็ปลอดภัยนะคะ ความหนาของกระจกเนี่ย 4 เซนติเมตรด้วยกัน เป็นกระจกนิรภัย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะขึ้นไปตื่นเต้นขนาดไหน นี่คือก้าวแรก
โอ้ยตายแล้ว
บนสะพานกระจกที่ยาวที่สุดใหม่ล่าสุดของเวียดนามเหนือค่ะและคุณบุ๋ม ดิฉันเดินมาถึง4ช่องแล้วเนี่ย
ไม่ถ้าคุณน้ำหนักเท่ากับฉันแล้วฉันน้ำหนักเยอะกว่า
นี่เรื่องน้ำหนักไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเขาสามารถรับน้ำหนักนะได้ถึง 3,000 คน โอ้เชิดมาเลยอ่ะทำไมเป็นคนหยิ่งอะฮะ
พักมองล่าง
ทางฝั่งซ้ายเป็นสะพานกระจกเหมือนกันมีบันไดขึ้นไปเป็นขั้นๆนะคะเพื่อชมวิวทางฝั่งขวานี่เสียวฝ่านี่คือสะพานไม้เรนโบว์นะคะแต่นี่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับความเสียวที่มันมากกว่านี้ และนี่คือจุดไฮไลท์ในการที่คุณจะได้รับความเสียวขั้นสุดของสะพานกระจกมังกรเมฆมองลงไปทางด้านล่างค่ะวูบลงไปที่เห็นเป็นช่องขาวๆนี้ก็คือลิฟต์ที่เราขึ้นมานั่นเองค่ะนี่คือความสูงนะคะ500 เมตรแต่ถ้าเกิดจากเทือกเขาเลยคือ 2,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะและนี่คือสะพานกระจกมังกรเมฆโอ้ เฮ้ย สวัสดีค่ะ
สำหรับบุ๋มแล้วนะคะจากข้างบนมาตอนนี้ก็เรียกได้ว่าถือว่า มาอีกจุดหนึ่งที่เขาต่อเติมใหม่ก็จะรู้สึกว่ามันเดินไม่น่ากลัวเท่าอันบนอันนี้ก็เริ่มเขาเรียกว่าคล่องตัวมากขึ้นค่ะแต่ก็ยังมีความกลัวอยู่นะคะไม่ใช่ไม่กลัวนะคะพยายามไม่มองล่างค่ะเพราะว่า <laughs> มองล่างไม่ได้ มันก็ยังน่ากลัวอยู่โอ้โห ไปเดินไปเรื่อยๆค่ะ
สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ความอร่อย สดชื่น น้ำผลไม้เมจิกฟาร์มเฟรช
Memory Cafe and Tip In Guest House
เอาละค่ะพี่บุ๋มหลังจากที่วันนี้เต่าพาพี่บุ๋มเที่ยวมาทั้งวันแล้ว อันนี้ก็คุ้นๆเนาะเมื่อเช้าเราเพิ่งขึ้นไป อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในยามค่ำคืน
เราเห็นตอนเช้า แล้วเราก็ไม่เห็นตอนกลางคืนเห็นตอนกลางคืนก็สวย
ใช่
เช้าก็สวย แต่กลางคืนจะมีไฟไง
ไปอีกแบบหนึ่ง ใช่ค่ะ เป็นสวยมีแสงสีมันไม่ได้มีแค่นี้นะ เดี๋ยวเต่าเนี่ยจะพาพี่บุ๋มเดินเข้าไปตรงโซนของตลาดซาปา ไปไหม
ที่นี่มีอะไรบ้าง
ที่นี่นะคะจะมีพวกร้านอาหาร ขายเสื้อผ้ารองเท้าผ้าห่มชุดนอนอะไร เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
แต่มันน่าเดินเนาะถ้าเวลาเรามาถึงตรงเนี้ย
ใช่
แต่เราเพียงแต่ว่าโรงแรมเนี่ยมันตั้งอยู่เหมือนกับแบบในช่วงเขาอะ
ถูกต้องค่ะ
บางโรงแรมอาจจะเดินไกลหน่อย แต่ว่าถ้าเราเดินออกกำลังกายอากาศมันเย็น
ใช่ อากาศมันเย็นถูกต้อง
จะได้ไม่รู้สึกอ่ะถ้าเหนื่อยทำไงนวด
นวดเรามีmassage
<laughs> เยอะมากเลย
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วจะบอกว่าเดินในระยะทางเหมือนไกลนะ แต่ว่าด้วยความที่มีร้านและจุดต่างๆ ให้เราได้ชมตลอดเลยค่ะ ก็เลยดูว่าไม่เหนื่อยเลย ไม่ไกลเลย
อ๋อ เอาล่ะพร้อมไปลุยตลาดซาปา
ได้เลย
วันนี้ทั้งวันแล้ว
ใช่ค่ะ
อยากเสพสีสันตอนกลางคืน
เนี่ยค่ะพี่บุ๋มที่เห็นตรงเนี้ยตึกพวกเนี้ยค่ะ ก็ที่เป็นตึกที่ได้รับวัฒนธรรมจากฝรั่งเศสตอนที่ได้เขาเข้ามาปกครองเนี่ยนะคะ ก็เลยจะเห็นอารยธรรมที่แตกต่างกันออกไป
เหมือนยุโรป
ใช่ใช่
เพราะว่าพี่ไปยุโรปมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเดินอากาศแม่งเย็นน่ะเย็นมากเลย
เหมือนตอนนี้เย็นสบายที่มีปิ้งย่างมีบาร์บีคิวร้านทั้งหลายเนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายมากเลย มีทั้ง
อ๋อ
พิซซ่าร้านชา ร้านขายชาบู อันนี้ก็จะแสงสีเสียงหน่อยนึงเนาะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวที่ซาปาเพราะว่าต้องการอากาศที่มัน
หนาวมันเย็น
หนาวแล้วก็มันเป็นเมืองโรแมนติกอ่ะ
ใช่ค่ะนี่ขนาดเราเห็นรถวิ่งกันแบบนี้นะยังรู้สึกได้เลยว่าอากาศเนี่ยบริสุทธิ์มากค่ะพี่บุ๋ม
ใช่
ก็เลยเป็นที่ที่หนึ่งที่
แต่มันเป็นแสงสีเสียงนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยค่ะคนจะคลึกครื้นนี่ขนาดเป็นวันธรรมดานี่ขนาดวันธรรมดานะถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดเนี่ยโอ้คนไทยเนี่ยเดินกันเต็มไปหมดเลยค่ะกับเส้นนี้
ร้านอาหารน่ากินเยอะมาก
ค่ะ ใช่แล้ว
เสื้อ มาถ้าบอกว่าบางทีมาก็อยู่เมืองไทยร้อนนะมันจะหนาวได้ยังไง
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะมาถึงเขามีขายเสื้อกันหนาวให้ด้วย
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วก็นี่มีภาษาไทยด้วยนะคะ
มีภาษาไทยเพราะว่า
มีภาษาไทยด้วยแต่ละร้าน
คนไทยมาเยอะก็เลยมีภาษาไทย
ใช่ค่ะ
แล้วมีร้านนวดเยอะมากเลยแสดงว่าอะไรมันเดินขึ้นเขาเยอะ
เดินขึ้น <laughs> เดินเยอะ
เขาก็เลยเปิดร้านนวดเยอะ
ใช่ค่ะเพราะ
แล้วพี่สังเกตว่ามีแต่ร้านนวดห่างไปไม่นานก็เจอแต่ร้านนวดอีกละ
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นไงคะ
เต็มอิ่ม
วันนี้สนุกเลยไหมคะอิ่มยังไงคะ
ไม่ใช่อิ่มอย่างนี้แต่ว่าเที่ยวอิ่ม
อยู่ที่ใจ
สวยมาก ซาปาประทับใจทุกอย่างและต้องบอกก่อนว่าคือที่เที่ยวมันสวยจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเหมือนธรรมชาติล้อมรอบไม่ต้องดัดแปลงดัดแต่งอะไรเลย
ใช่แต่ว่าเวลาหมดลงแล้วสำหรับเราสองคนแต่ว่าการท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามเหนือยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าบุ๋มจะพาคุณผู้ชมไปอีกเมืองหนึ่งถัดจากกรุงฮานอยไปเขาเรียกว่าเมืองหานามที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตยอดนิยมที่อยากไปมากยังไม่เคยไปเลย
อ๋อ ที่ไหนคะคุณบุ๋ม
ชื่อว่าวัดต่ำจุก
เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะคะพลาดไม่ได้และสำหรับทริปดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสายการบินเวียดเจ็ตค่ะ
และก็บริษัท Best International นะคะ
หากท่านต้องการติดต่อซื้อทัวร์นะคะเที่ยวแบบนี้ทั้งในและต่างประเทศสามารถติดต่อบริษัททัวร์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยบอกกับเขาว่าอยากมาเที่ยวกับบริษัท Best International ค่ะ
หรือว่าเข้าไปชมในเว็บไซต์ bestinternational.com หรือ search แฟนเพจ Facebook นะคะ
ค่ะ
TikTok
โอ้
Instagram search คำว่า Best International นะคะ เรามีรายการทัวร์ดีๆ ชั้นนำทั่วโลกโดยเฉพาะเส้นทางมาถ่ายรายการบันทึกท่องเที่ยวที่เวียดนามเหนือแห่งนี้ค่ะ
เหนือกลางใต้มีหมดเลยค่ะ
ค่ะและสัปดาห์นี้นะคะ เราสองคนนะคะ บุ๋มและเต่าต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ กับรายการบันทึกท่องเที่ยว
ทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มค่ะดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 ค่ะ
คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และคืนนี้ก็เป็นคืนที่พิเศษสำหรับบุ๋มกับเต่ามากๆเลยค่ะ ที่ได้พักที่ M Gallery Sapa เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวแห่งซาปาหรูหราสุดอลังการ ห้องพักตกแต่งได้สวยงาม สามารถมองเห็นวิวของซาปาได้หลายมุม ต้องขอขอบคุณ M Gallery Sapa มากๆ ที่ให้บุ๋มกับเต่ามาพักที่นี่ค่ะ
ตะลุยเมืองแห่งสายหมอก พิชิตยอดเขาฟานซีปัน หลังคาแห่งอินโดจีน นั่งรถรางชมยอดเขา สัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวเขากัดกัดวิลเลจร่องเรือชมเทือกเขาหินปูน และทัศนียภาพอันสวยงามทั้งสองฝั่งของแม่น้ำงอดอง เพลิดเพลินช้อปปิ้งกับถนน 36 สาย พร้อมพาทุกท่านเดินทางแล้ว วันที่ 20-23 ตุลาคมนี้ ในราคาเริ่มต้นที่ 14,999 บาท กับไกด์มากความสามารถ ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นภายใต้โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพซึ่งเป็นโครงการที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยธนาคารออมสินได้ร่วมมือกับนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษามาร่วมพัฒนาบูรณาการนำกระบวนการสมัยใหม่มายกระดับและเพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นและยังเป็นการเพิ่มรายได้กับชุมชนต่อไปครับ และในวันนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเทาะเมล็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านกิ่วเคียนตำบลจริมอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับโดยได้รับการพัฒนาจากน้องๆมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับ
สวัสดีค่ะพี่พิสมัยหานโสภาค่ะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเทาะเมล็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านกิ่วเคียนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะพอดีในหมู่บ้านอ่ะมีมะม่วงหิมพานต์เยอะค่ะแล้วทีเนี้ยปีพ.ศ. 2549 เกิดดินโคลนถล่มที่หมู่บ้านกิ่วเคียนของพี่ท่านก็ให้อุปกรณ์ในการกระเทาะเมล็ดมะม่วงและแบบแปรรูปอะค่ะให้กลุ่มสมาชิกค่ะจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราก็คือมีหลากหลายรสชาติค่ะมีทั้งหมดอยู่6รสชาติค่ะมีรสชาติอบเกลือนมเนยบาร์บีคิวสาหร่ายต้มยำปาปริก้าค่ะ
มีน้องๆเข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมครับ
น้องมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะเขามาช่วยเรื่องแพ็กเกจกิ้งแล้วก็บรรจุภัณฑ์แล้วก็ตารางโภชนาการแล้วก็การตลาดค่ะ
ครับ
สนใจ ซื้อเมล็ดมะม่วงให้ติดต่อมาทางถ้าเป็นเฟซนี่พิสมัยนะค่ะแต่ถ้าไลน์นี่จะเป็นเบอร์โทร 0613142764 ค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับภายใต้โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพและสำหรับชุมชนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการกับธนาคารออมสินนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับและสำหรับในสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพซึ่งจะเป็นชุมชนอะไรและพวกเขาเหล่านั้นนะครับจะรวมตัวกันทำผลิตภัณฑ์อะไรห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับวิกฤตทำให้คุณล้มโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพทำให้คุณลุกได้อีกครั้งธนาคารออมสินพร้อมเคียงข้างคนไทยก้าวผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกันวันนี้เราสองคนขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม